สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ ช่องของคนบ้ารองเท้า วันนี้มากับนี่เลย Mizuno Wave Rebellion ตัวใหม่นะฮะ คู่นี้จริงๆมันก็คือ Wave Rebellion Pro สาม นั่นเองนะฮะแต่พอดีมันเป็นสี พิเศษนะครับ สี มาลายแบบนี้เขาก็เลยเขียนชื่อรุ่นบอกชื่อรุ่นมาเป็นนี่ Beta Beta ก็คือการทดลองนั่นเองนะก็เป็นรองเท้า แต่ผมคาดว่าเป็นรองเท้าที่ขายจริงแล้วแหละไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ prototype นะฮะก็เป็นสีพิเศษ นะครับ ก็ขอบคุณทาง MizunoThailand อีกทีหนึ่ง เอ่อ ข้างในเขียน Mizuno Racing ส่วนข้างนี้อีกข้างหนึ่งไม่มีอีกข้างหนึ่งเป็นโลโก้ นกไฟนกบินนะฮะ Wave Rebellion Pro นะครับ Rebellion คือการปฏิวัตินะฮะความ แตกต่างความแปลกแยกไม่เหมือนใครนะครับ ก็ตั้งแต่รุ่นหนึ่งแล้ว ความสีถนนชัยก็คือ ยกส้นขึ้น ปาดส้น นะ วัดความสูงจริงๆวัดบริเวณ กลางส้นเท้านะกลางส้นเท้าก็คือ แถวนี้ ตรงนี้ก็หนาแค่สี่สิบก็คือตรงนี้หนาสี่สิบก็เป็นอันจบนะครับวัดความหนาตรงนี้ได้สี่สิบไม่เกินสี่สิบ มิลลิเมตรได้ก็คือถูกต้องตามกฎทุกอย่างนะ รองเท้าหนาจริงนะครับหกสิบห้า กว่ากว่าและถ้าวัดตรงนี้นะ ด้านในนะครับลงมาจนถึงพื้นเจ็ดสิบ หนากว่ารุ่นเดิมอีกนะรุ่นเดิมก็ว่าหนาแล้วรุ่นนี้หนาขึ้นไปอีกนะครับเป็นอะไรที่แสบร้ายกาจมากความสวยงามนี่ โลโก้ นกสีเขียว นะ ใช้เทคโนโลยี Smooth Speed Assist นะครับ Upper เป็นแบบเดิมนะเป็นผ้าคล้ายเดิมเลยคล้ายๆรุ่นสองนะต่างกับรุ่นหนึ่งนิดหน่อย นะระบายอากาศดีได้มีโอกาสลองไปแล้วเดี๋ยวเล่าแป๊บหนึ่งนะ พื้น พี ยู Resin เกาะนะครับพื้น Mizuno ไม่เคยทำให้ผิดหวังเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ เอาโซไม่ผิดหวังนะเกาะจิก มีความส่งมากนะครับการสวมใส่ผมใส่ตรงไซส์นะแต่ ถ้าจริงๆแล้วบางท่านส่วนมาก ส่วนมากเขาแนะนำกันเขาบอกว่าไซส์รุ่นนี้คล้ายรุ่นหนึ่งมากกว่ารุ่นสองอันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคือรุ่นสองเนี่ย ใส่ตรงไซส์ได้แต่รุ่นหนึ่งเนี่ยส่วนมากจะใส่ เพิ่มไซส์กันจุดห้านะครับแต่ผมใส่ตรงไซส์หมดตั้งแต่รุ่นหนึ่ง สอง สามนะฮะก็คือหน้าเท้าก็จะเหลือประมาณโป้งพอดีพอดีนะฮะแบบกระชับกระชับ ข้างเท้ากว้างสบายนะครับ ด้านข้างไม่ปีนขอบ นะไม่ดันอุ้งนะครับรองรับอุ้งกำลังพอดีไม่ลึกเกินไป จุดใหญ่ใจความที่เปลี่ยนไป นี่ ขออนุญาตอีกทีหนึ่ง เพิ่มพื้นที่มานะครับ เห็นไหมฮะเพิ่มพื้นเต็มๆมา Rebellion หนึ่ง สองเนี่ยจะคว้านยาวมาจนถึงหน้าเท้านะครับสาม คว้านมาแค่ครึ่งคู่ นะน้ำหนักสองร้อยสามสิบแปดเท่ากับรุ่นแรกคู่นี้ รุ่นสอง สองร้อยยี่สิบเก้ากรัมนะรุ่นสองเบาที่สุด เพราะว่ามันคว้านเนื้อออกเยอะกว่าอันนี้มีเนื้อแล้วนะ จุดใหญ่ที่สุดที่เปลี่ยนสำหรับคู่นี้คือ MizunoEnerzyXP มันคืออะไร มันคือโฟมนั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตดูโฟมรุ่นเดิมจะเป็น โฟมเม็ด เห็นไหมครับ เป็นโฟมเม็ดนะ เห็นได้ชัดเจน นะ มีความ แน่น เด้ง หนึบ นะ เจ้าตัวนี้อย่างแรกเลยคือโฟมเป็นสีเหลืองๆ ถ้าสังเกตดีๆ โฟมจะติดเหลือง ผมคิดว่าเป็นพวกวัสดุ พีบ้า พีแบ็ก อะไร ทำนองนั้นนะหนึ่งอย่างละ แล้วสองก็คือไม่ได้ขึ้นรูปแบบเดิมแล้ว ขึ้นรูปแบบ เนี่ยเป็นโฟมชิ้นเดียวกันหมดนะครับ ความนุ่ม เยอะขึ้นนะฮะความเด้ง เยอะขึ้นคือมันนุ่มกว่าแล้วก็กดให้เด้งง่ายกว่ารุ่นเดิมนะรุ่นเดิมจะ firm กว่าเล็กน้อย นะครับ องศา ความโค้งเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะ ไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยยะมากมายนะฮะลึกพอกันเชิดพอกันนะครับ อลองดูได้ นะถือว่าเชิดพอกัน แต่บุคลิกของรองเท้าต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะโดยสิ้นเชิงอ่ะการสวมใส่เมื่อกี้ลืมอีกนิดนึงดีใจมากๆที่เขาเจาะ runner loop มาให้แล้วพอดีเป๊ะเลยนะรองเท้าเชือกยาวก็จริงแต่พอมัด runner loop ปุ๊บพอดี นะครับไม่ยาวเกินไม่สั้นเกินไปชอบนะกับเชือกเชือกเขา เป็นลายหยาบกว่าเดิมนะอันนี้คล้ายๆอีกแบรนด์หนึ่งนะมันมัดแล้วแบบ เกาะกันแน่นมากไม่เลื่อนไม่ลื่นไม่หลุดนะ Feel ในการเดินต่างไปนะครับมันนุ่มกว่า ช่วงท้าย ยืดออกมามากขึ้นนะฮะมีความมั่นคงมากขึ้นขยายความกว้างเพราะว่าทั้งหมดเนี้ยเพิ่มพื้นที่ มากกว่ารุ่นสอง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ก็ลองดูนะครับความใหญ่โต กว้างกว่าพอสมควรนะ เห็นชัดอยู่เหมือนกันว่าเจ้านี่จะเปรียวกว่าแคบกว่าในขณะที่รุ่นสามกว้างกว่านะตรงนี้โดยเฉพาะตรงนี้จะเห็นชัดเลย แถมไม่มีตรงกลางอีกคือเหยียบส่งมั่นคงนะ การเดินก็ยังเหมือน เอกลักษณ์ของ Rebellion Pro คือคุณต้องมีสติทุกครั้งในการใส่ผมบอกเสมอว่า อย่าซื้อไปใส่เดินเล่นเพราะเห็นแก่ว่ารองเท้ามันสวยแปลกนะคู่นี้ถ้าคุณซื้อไปใส่เดินเล่นเป็น sneaker ไม่เหมาะนะครับการเดิน ไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวง นะ องศาเปลี่ยนไปเยอะนะช่วงนี้ ถ้าดูกันจริงๆคือมันเหมือนมันชันขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วก็ลึกเข้าลึกเข้ามาน้อยลงนะคู่นี้จะลึกมากกว่าอันนี้จะสามเนี่ยจะลึกเข้ามาน้อยกว่าลองดู นะน่าจะเห็นชัดอยู่ ก็ยังเดินเหมือน Rebellion แบบเหมือนเดิมคือ แอบมีอาการท้ายยวบหงายหลังนะเพราะว่ามันไม่มีส้นคนเราเดินจะใช้แถวนี้นะฮะพอ ใส่คู่นี้มันก็จะเลยจะแบบรู้สึกว่า แบบนี้นิดหนึ่งมันจะเหมือนหงายท้องนิดๆนะฮะก็ถ้าเดินกรุณามีสตินะครับเดินไปซุ้มอาหารก็ มองรองเท้านิดนึงว่าใส่ Rebellion อยู่นะฮะค่อยๆเดินไปเดี๋ยวอาหารจะหกได้ เอ่อ การวิ่งจ็อกกิ้งนะครับมีความมั่นคงขึ้นชัดเจนแม้ว่ารองเท้าจะนุ่มกว่า รุ่นที่สอง มั่นคงมาจากความกว้างนะแล้วก็เท่าที่ผมดูเนี่ย รุ่นสองเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าดูด้านหลังจะเห็นชัดเลยเห็นไหมฮะมัน มีเป็นแบบผ่ากลางมาเพราะฉะนั้นรองเท้ามันจะยุบอิสระซ้ายขวาซ้ายขวาง่ายกว่านะในขณะที่ อันเนี้ยผ่าไม่ขาดมันก็จะแบบตึงกว่าแล้วความยุบไปยุบมามันมีแค่นี้เห็นไหมฮะ มันก็จะเอียงไปเอียงมาน้อยถึงแม้ว่ารองเท้าจะนุ่มแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ ในการวิ่งทั่วไปดีขึ้นชัดเจนนะวิ่งช้าๆมีความมั่นคง นุ่มกว่าเดิมแล้วก็เด้งกว่าเดิมนะไม่ยังไม่ทันจะออกแรงก็เด้งแล้วแล้วรองเท้าความ กลิ้งของรองเท้าคู่นี้หายไปนิดนึง สองเนี่ยเป็นรองเท้าที่กลิ้งเพราะหน้ามันแข็งมาก เห็นไหมฮะแผ่นมันแข็งต้องนวดนานนะตอนแรกแข็งกว่านี้อีกคือวิ่งแล้วจะรู้สึกแค่เหมือนรองเท้ากลิ้งอย่างเดียวไม่ยุบแล้วก็ดีดออกอาการยุบดีดแทบหาไม่เจอนะครับต้องผ่านไปสำหรับผมคือแปดสิบหรือร้อยผมจำไม่ได้แน่ใจคือมันถึงจะยุบแล้วก็เด้งส่งได้นะในขณะที่เจ้านี่แกะออกมาปุ๊บ Transition เท้ามาถึงด้านหน้ายุบ นะโฟมยุบ แล้วแผ่นก็ยอมยุบนิดนึงแล้วก็ดีดปั้งออกไปได้เลยนะครับ วิ่งง่ายขึ้นสบายขึ้นมีความไหลแทนนะมันจะไหล transition เท้าแบบ smooth เพราะว่าตรงนี้ช่วยยุบด้านหน้าช่วยยุบนะมันก็จะ transition ฟึบแทนแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นอาการแบบของแข็งกลิ้งหัวทิ่มลงมาแบบนี้เปลี่ยนไปนิดหน่อยเปลี่ยนจากกลิ้งเป็นไหลนะคือวืบไม่ได้แบบ อย่างนี้อ่าคนละอารมณ์กัน นะครับ วิ่งเร็วขึ้นรองเท้าอ่ะค่อนข้างเร่งนะโดยรูปทรงและการปรับจูนของเขาผมมีความรู้สึกว่า ไอ้ความไหลเนี่ยน่ากลัวความกลิ้งซะอีกเพราะว่ารองเท้า คอยจะเร่งเร็วขึ้นเสมอต้องคอยชะลอชะลอนิดนึงนะเร่ง เร่งให้เราก้าวนะด้วยความนุ่มเด้งที่มีมากขึ้นด้วยแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยไอ้ความรู้สึกที่เหมือนว่าเหยียบก้อนอะไรเนี่ยยังอยู่นะฮะแต่มันเป็นความรู้สึกที่ดีขึ้นคือมันไม่คมเหมือนรุ่นเก่า เหมือนรุ่นสองละมันสบายขึ้นนะครับมัน ไม่เป็นแท่งๆ รุ่นเก่าเนี่ยรุ่นนี้ผมจะรู้สึกถึงความแหลมๆทิ่มขึ้นมาบนเท้านิดๆนะในช่วงแรกๆแล้วหลังจากนั้นก็จะหายไปแต่คู่เนี้ย เจ้ารุ่นใหม่เนี่ยรุ่นสามเนี่ยไม่มีอาการแบบนั้นนะครับก็คือเป็นก้อนนูนๆเฉยๆไม่ได้แบบเป็นแหลมๆแล้วพอมันยุบง่ายขึ้นนุ่มขึ้นมันก็เด้งแรงขึ้นนะเด้งแรงขึ้นปุ๊บเท้าก็ตะปบลงมาเร็ว transition เร็วขึ้นแล้วก็ยุบดีดออกเร็วขึ้นอีกนะมันเป็นการเร่งจังหวะของการก้าว พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับ Rebellion Pro สาม คู่นี้ ลองเพิ่ม speed นะครับอันเมื่อกี้คือวิ่งอยู่ประมาณเจ็ด หกสามศูนย์ไม่เกินนั้นนะลองเพิ่ม speed จากหกสามศูนย์เป็นหกศูนย์ศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ เร่งง่ายนะครับท่าสวยก้าวค่อนข้างยาวนะไม่ใช่รองเท้าปั่นรอบนะรองเท้าที่นุ่มเด้งแบบนี้ นะแล้วก็ดีดส่งแบบนี้ไม่ใช่รองเท้าปั่นรอบแน่นอนนะรองเท้าปั่นรอบจริงๆต้องเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างแน่นพอสมควรมันจะปั่นรอบง่ายกว่ามีการตอบสนองที่ดีกว่าในขณะที่รองเท้าแบบนุ่มเด้งก็จะใช้ การก้าวที่ยาวขึ้นนะ เร่งง่ายนะครับเร่งง่ายจากความคือยิ่งยิ่งทิ้งเท้าแรงไอโฟมก้อนหนาๆตรงเนี้ย ยิ่งเด้งส่ง นะฮะเด้งส่งเร็วปุ๊บตรงนี้ก็ยิ่งมาถึงเร็วก็ยิ่งยุบเร็วขึ้น <laughs> แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมฮะมันดีดง่ายกว่าชัดเจนนะในขณะที่คู่เดิม มันจะงอไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่นะแผ่นแผ่นรุ่นแรกกับโฟมรุ่นแรกจะแน่นกว่าแข็งกว่านะครับเร่งง่ายนะ ลองปรับมาเป็นลงเต็มเท้าเฮ้ยยิ่งสนุกขึ้นนะสนุกมากขึ้น รองเท้ายุบแล้วก็เด้งออกไปนะมัน คือด้วยทรงผมว่าด้วยทรงองศาแผ่นด้วยนะมันไม่เป็นการเด้งขึ้นแบบนี้ มันเป็นการผลักเท้าให้พุ่งเป็นรองเท้าที่พุ่งดีเลยพอสมควรเลยทีเดียว ถูกใจมากๆลองวิ่งเพจห้าสามศูนย์ขึ้นไปจนถึงห้าศูนย์ศูนย์นะ ผมว่าแค่นั้นก็คือผมได้ความสนุกมีความสุขมากแล้วเพราะอะไรพอวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยเหมือนกับลงอยู่แถวๆนี้ ใกล้ๆ ball of foot นะลงตรงนี้ก่อนแล้วส้นก็ตามลงมาส้นตามลงมาปุ๊บมันก็ผลัก ผลักไปอีก นะไม่มีอาการติดขัดนะมีแต่ความลื่นไหลนะครับไหลปื๊ดลงปื๊ด หน้ายุบ ดีด พุ่งออกทันที นะได้ความ เพลิดเพลินแล้วก็รู้สึกเหนื่อยน้อยนะจะรู้สึกว่า เราจะวิ่งเร็วกว่า ใจที่เรา ตั้งใจไว้เช่นว่าผมอยากจะวิ่งอยู่ประมาณไม่เกินห้าสี่ศูนย์ความเร็วมันจะขึ้นไปประมาณห้าสองศูนย์นะฮะ ไม่ใช่ว่าช่วยจนแบบ เร็วแบบ อีโว นะแต่มันจะเป็นอาการแบบว่าเร่งๆนิดๆแบบว่ามันเหมือนมันก้าวยาวขึ้นมันได้ก้าวที่ยาวขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยเร็วขึ้นแบบไม่รู้ตัวนะลองดู stride length มันก็ขึ้นจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Rebellion Pro สาม การ sprint นะลองวิ่งผมคู่นี้ยังไม่ได้ลองวิ่งเอ่อ pace สี่ครึ่งยังไม่ได้ลองลงคอร์ดว่างั้นเถอะ สี่ครึ่งแบบยาวๆเนี่ยยังไม่ได้ลองลงไม่รู้ว่าเป็นไงผมลองแต่ stride stride ร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับลองอยู่แค่ สามสี่ รอบนะเพราะรู้สึกว่าอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่อยากวิ่งเยอะ ก็ ลองวิ่งไป มันฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยผมลองตั้งแต่วันแรกแล้ววันแรกก็รู้สึกแล้วว่าแบบเป็นรองเท้าที่ เด้งขี้โกงเพราะยังไงผมเป็นคนจริงๆไม่ได้เป็นคนยกเท้าสูงมากนะในการเตะไปข้างหลังเนี่ยเท้าไม่ได้เตะก้นจ๋าๆแบบนักกีฬาทั้งหลายคู่นี้เวลาเร่งโหดๆผมมีความรู้สึกว่า นี่ แทบจะมาเตะ มันมันพับขึ้นมา เงี้ย มันจะเตะก้นเราอยู่แล้วอ่ะมีความรู้สึกว่าเท้าอ่ะใกล้ก้นมากนะครับ ก็พอเท้าใกล้ก้นมากก็กลายจะจะกลายเป็นว่าการแทงเข่าไปข้างหน้าแล้วก็การก้าวอ่ะมันยาวมากนะเป็นรองเท้าที่ วิ่งแล้วลอยมากๆพุ่งไปข้างหน้ามากๆคู่หนึ่งนะมันไม่ได้พุ่งแบบมันไม่ได้ลอยแบบสกายสกายเนี่ยต้องอาศัยการ ก้าวแทงเข่าเองนะแทงเข่าเองแล้วก็ตบเองนะครับในขณะที่ เจ้า Rebellion Pro สาม เนี่ย มันยุบ แล้วมันเป็นอย่างนี้มันกระดกตั้งแต่เราเอาส้นกระแทกพื้นลงไปละ หรือเอาแค่ตรงนี้กระแทกพื้นเนี่ยมันก็เป็นการบังคับให้เท้าพุ่งไปข้างหน้าแล้วพอพุ่งไปข้างหน้าแล้วเจอแผ่นที่มันดีดง่ายขึ้นนะโฟมส่งขึ้นมันก็จะพุ่งคือ อันนี้ลองสั้นไปนิดนึงก็เลยยังไม่แน่ใจกับระยะที่ Garmin Pod มันวัดได้นะถึงมันจะเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งแต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่า มันฟ้องว่าก้าวผมยาวสองเมตรนะกับรองเท้าคู่นี้ก็ดู โหดร้ายโอเวอร์พอสมควรเลยทีเดียวกับรองเท้า นี่เรียกว่าเป็นรองเท้า super shoe ที่ถูกต้องนะกับกฎของ ดับเบิลยู เอ หรือ ไอ เอ เอ เอฟ อะไรก็แล้วแต่นะครับมันนะ วิ่งจบ สิบกิโล นะรวม stride ด้วยอะไรด้วยก็ประมาณสิบสองกิโลนะครับก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่ามันรู้สึกยังไง ความโหลดข้อเท้า นะ รุ่นรุ่นสองเนี่ยมีคนบ่นหลายคนว่าวิ่งแล้วปวดน่องนะปวด shin splint นะน่าน่าจะด้วยจากความไม่ชินแล้วก็ยังนวดมันไม่พอนะครับแล้วก็ ความแข็งของด้านหน้าถ้าไปวิ่งลงหน้ามากเกินไปนะมันจะสะท้านขึ้นน่องแทนนะครับกับเจ้ารุ่นสอง Rebellion Pro สอง นะแล้วก็บางท่านก็อาจจะเจออาการ ข้อเท้าโคลงเคลงแล้วก็โหลดข้อเท้าก็จะรู้สึกว่าปวดข้อเท้าเล็กน้อยนะก็ต้องใช้ความแข็งแรงของข้อเท้านิดนึงนี่คือ super shoe นะไม่ใช่รองเท้าวิ่งเล่นก็ต้องเข้าใจนิดนึง มาเป็นเจ้าคู่นี้ Rebellion Pro สาม หรือ Beta เนี่ยแหละเจ้า Beta เนี่ย ความโคลงเคลงแบบนี้น้อยนะวางปุ๊บปั๊บ มันไม่มันมันไม่โคลงแบบ แบบรุ่นสองนะคือนิ่มแต่มันไม่โคลงแบบนั้นความโหลดข้อเท้า ในในด้านข้างแบบนี้ไม่มีนะแต่ ความสูงที่มากขึ้นความนุ่มที่มากขึ้นแล้วก็ความเด้งที่มันแรงมากนะครับ มาโหลดข้อเท้าท่านี้แทนนะ วิ่งเสร็จแล้วก็มีอาการ ตึงเล็กน้อยนะครับก็ต้อง ยืดหน่อยนะแล้วก็ถ้าจะพูดกันจริงๆก็คือ กรุณา ใช้ให้เคยชินนิดนึงนะก่อนจะหวดนะครับผมไปหวดซะตอนที่ยังไม่ได้ชินกับน้องมากนะวิ่งแค่วันเดียวนะก็จะมีอาการรู้สึกโหลดข้อเท้า บริเวณหน้าข้อเท้าหลังข้อเท้านิดนึงนะแถวเอ็นร้อยหวายแล้วก็หน้าเอ็นด้านหน้านะครับเล็กน้อยแต่พอยืดหายนะฮะแต่ก็จะรู้สึกโหลดกว่ารองเท้าปกตินิดนึงก็เป็นรองเท้าที่ให้ feel แปลกมันดีดมัน ดีดด้านหน้าดีดดีนะครับด้านหลังเนี่ยเด้งก็เป็นรองเท้าที่ให้ feel เด้งโหดๆนะฮะ ท้ายส่งโหดๆนี่ก็เป็น คู่ที่เรียกได้ว่าอันดับต้นๆเลยที่ว่ากลางหรือท้ายส่งโหดมากๆนะครับ คู่ที่โหดอีกคู่หนึ่งก็เป็นน่าจะเป็น นั่นแหละรองเท้าคู่โปรดอีกคู่หนึ่งนะก็หรือแม้กระทั่งเจ้าตัวเดิมเองก็เด้งโหดๆนะแต่ความรู้สึก ที่ชัดเจนเลยคือ โฟม ความเด้ง ของโฟมใหม่นะของ Enerzy XP เนี่ย เยอะขึ้นกว่า Enerzy Light Plus ชัดเจนนะอันนี้มันจะแบบ สู้เท้าแน่นๆนะอันนี้มันจะนุ่มๆแล้วก็เด้งแบบเด้งแรงกว่านะครับสำหรับ รุ่นใหม่นี้อยากให้ลองมากๆนะ น่าจะมันเลยทีเดียวสำหรับคนที่ท่าสวยๆนะแล้วก็ไม่ต้องพูดว่าต้องเป็นคนที่ลงท้ายลงเต็มเท่านั้นนะผมลองลงหน้าให้แล้วนะลงหน้าก็ ลงหน้าถ้าท่านเป็นคนเขย่งวิ่งท่านอาจจะไม่ได้อะไรจากรองเท้าคู่นี้นะแต่ถ้าเป็นคนที่ลงหน้าแล้วส้นตามลงมานั่นคือท่านก็ได้ประโยชน์เหมือนกันคือลงหน้าแล้วเท้าพอแลนเต็มปุ๊บลงเต็มอย่างนี้ปุ๊บ โป้งออกพุ่งแน่นอนนะเพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นการออกแบบการทำงานที่ เจ๋งมากๆเลยทีเดียว นะเป็นรองเท้าที่แหกแหวกแนวไม่เหมือนใคร นะครับ ก็น่าจะจบสำหรับรีวิวแรกของ Mizuno Wave Rebellion Beta หรือ Wave Rebellion Pro สาม นั่นเองนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบคนบ้ารองเท้านะฮะ Facebook YouTube นะฮะมีทั้งสองช่องทางฝากด้วยนะครับ